โอ้เดอะเวลเลยเหรอ
ไปไหนอ่ะ พี่แต่งตัวไปไหนอ่ะ
อะไรนะครับ อ๋อฤดูหนาวค่ะ
เอ้า
ฮะนี่อย่าบอกนะ
ฤดูหนาวอ่ะ
ฤดูหนาว
ผมก็ใส่เสื้อแขนยาว
มีจัดด้วยเหรอครับมีใส่มีมีคริสต์มาสด้วยเหรอครับ
อ๋อใส่ไว้ก่อนเทศกาลนะคะก่อนเทรน
เอ้าพี่ พาผมไปใส่บ้างได้เปล่า ผมเป็นซานตาคลอสให้
ขอบคุณร้อยบิตครับพี่ก๊อต
พี่ผมเหมือนโกโจไหมโกโจซาโตรุอ่ะ
ใครเหรอคะ
เอ้า พี่
คะว่าไงคะ
โกโจไงโกโจอ่ะ
กดโจคือใครอ่ะไม่ดูการ์ตูนอ่ะ
อ้าว
พี่มีมูเกนอ่ะใช้มูเกนอ่ะพี่เข้าใกล้ผมไม่ได้นะ
<laughs> ไม่รู้จักอ่ะ
ผมมีมุกเกน มุกเกน
มูเกนคือใครอ่ะ
พี่แต่งตัวเป็นอะไร ซานตาคลอสเหรอ
แซนดี้ไง
แซนดี้เหรอ
ใช่
ขอโทษด้วยครับเพื่อนผมมันเบียวอนิเมะครับ
<laughs>
พี่มีแฟนยัง
มีแล้วครับมีแล้ว
อ่ะ
ไม่เข้าใจ เจ็บปวดแค่ไหนทำไมยังทน
คนนี้คนนี้เว้ยคนนี้คนนี้ไม่มี
คิดถึง
ไอ้คนนู้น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 
จะบอกว่ารักให้หนูได้ยิน อย่าเพิ่งบอกว่าไม่จริงเลย
ฮัลโหลครับอ่ะเขาไปแล้วเพื่อนเขาไปแล้ว
โอ้สองเรานั้นยังอยู
เฮ้ยเขาไม่แลเราเลย
่ นี่ในวอร์โซน
ไม่เอา ไอ้เฮียนี่ก็จะ Warzone ทั้งวันเลยสับมึงเซียนเฮียอะไรไอ้ปัญญาอ่อน
รูปคู่สองเรานั้นยังคงอยู่ ฉันรักเธอที่สุดวันนี้ไม่มีเธออยู่
เฮ้ยกูเจอไอ้เฮียนี่กูเจอไอ้เฮียนี่ดับ ไอ้เฮียนี่ไอ้เฮียนี่มันเก่าใส่กูไอ้เฮียเนี่ย
ลงมาดิลงมาดิ ลงมา
ครับพี่แป๊บนึงพี่ผมเบิกเบิกรถพี่
ลงมา อ๋อแหลมเหรอ
มันเก่าใส่กูเพื่อนไอ้สเตนเนี่ย
เฮ้ยชกเลยชกเลยชกเลย
พี่เฮ้ยพี่เอ้ยต่อยในเอ้ยพี่ต่อยผมในนี้ได้ไงเนี่ย
เอ้าก็กระลาดบ้านผมเองทำไม บ้านผมอ่ะ
โอ้พี่โอ้พี่โอ้ แป๊บนึงพี่ผมก้มลงมองผมก้มลงไปมองพี่ก่อน
บ้านผมเอง
โอ้โห
อ๋อขอค่าเสียหายหน่อย
พี่คะ
เฮ้ยโอ้โหสาว
ครับ
ขอ
เรียกเฉยเลยเอ้า
ตังค์หน่อยครับ
เอ้า
อะไรนะ
ขอตังค์หน่อย
นี่นี่ของนี่ของคนนี้นี่นี่นี่
เอาพี่ไม่มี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 
พี่ขอตังค์หน่อย
คนนั้นคนนั้นรวยคนนั้นรวย
พี่ครับ
ความเก่งจัดอะคนนั้นอะ
ขอตังค์หน่อย
พี่
โอ้โทษครับ
พี่ชื่ออะไรหัวฟ้า
หัวน้ำเงิน
คอมผมมันสีฟ้าไง
ใช่หรอ
เอ้าเฮ้ยเฮ้ยแจ็คแจ็ค
หืม
เฮ้ยแจ็คดู
หืม
ดูคันนี้ดิเอ้า
ผมมีเป็นตัวเป็นตนครับไม่ได้
ไม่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 เอาใครเลยนะ
ไม่
ไม่ได้
คือผู้ใดเนี่ย
คือมันไม่เอาใครเลยเหรอช่วงเนี้ย
ไม่คือคือผู้ใดเนี่ยคือ
คือมันคือมันไม่เอาใครเลยกันหรือไงช่วงเนี้ยมันเป็นยังไง
คือมัน คือเป็นคือเป็นผู้โชคร้ายอะคือใครอะ
ผู้ถูกเลือกให้ผิดหวัง
เอามาละ
พี่ผม
มันคือ
คือ
จะไปออกรถพี่
นี่คนนี้คนนี้
คือมึงไม่เอาใครเลยเหรอ
คือใครถูกเลือก
ออกรถอะไร
ใครถูกเลือกให้ผิดหวังอะ
พี่พี่ผมผมจะไปซื้อรถใหม่คันใหม่พี่
ซื้ออะไรซื้ออะไร
โห
ซื้อรถใหม่พี่
คือเราก็มีตังค์ซื้อนะแต่ว่าเราไม่แค่ไม่ซื้อ
รถห้าพัน รถห้าพันพี่
ก็ห้าพันไงก็ไม่มีตังค์ไงก็จนไง
เหรอ ไม่แล้วแล้วคือมึงไม่เอาใครเลยไงมึงเอาคนเดียวเลยเพราะงั้น
ไม่ พี่ก็พี่ไม่เอาผมอ่ะ
อ๋อ
ไอ้ดับมึงเขียนวันนี้มันไม่เอาใครเลยวะช่วงเนี้ยดูดิ
พี่สาว
พี่ไม่เอาผมอ่ะ
พี่สาวคนสวยชื่ออะไรครับ
พี่สาวชื่ออะไรผมถามตรง
ชื่อนามิค่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ยนี่เข้าใจเลือกด้วยนะไอ้สัตว์
ๆโอ้โห
เจ้ามีเหรอ
โอ้โห
อามิ
เอ้า
นามิ
อะไรเนี่ยรู้จักกันด้วยเหรอ
เอ้ย นามินามินี่ชื่ออยู่ในวันพันเอ้ยวันพีซป่ะครับ
วันพีช เขาไม่ได้ยินหนูเหรอ
เอาดีๆพี่ ไปเจอกันได้ยังไงเนี่ยแบบ
ให้มันไปออกรถก่อนได้ไหมครับแล้วคุณมานั่งคุยผมก่อนได้ไหม
ไม่ไม่ผม
พี่ ลงมา
ผมออกให้เขาผมออกให้เขาไง
โอ้โห
นามิ ฮะ
มึงดูสภาพมันว่ะ โอ้โห
สภาพ สภาพ
ไม่ผมออกให้เขาไง
วิต้าอยู่ไหนวิต้า
แม่งแอคอีกแล้ว
วิต้า
ต้า
ก็เอาบีเอ็มผมไปไงวิต้า
เย
ผมให้ยืมบีเอ็มมา
้มึงดูมันแอคจัดเลย
วิต้า
ฮู้
พี่แจ๊คสวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
วิต้าไปไหนละ บอกเดี๋ยวให้วิต้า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 เดี๋ยวให้วิต้ามาเคลียร์หนึ่งมิดดัมหน่อยดิ
เอ้ยกูอยากได้เนี่ยไอ้ ไอ้ดาบ
นะ วิวิ
เอ้ยลงมาสวยครับสวยครับอย่าไปกับมันเลยครับอย่าไปกับมันเลยครับอย่าไปกับมันเลย
ใครอ่ะ
พี่ไป
อย่าไป
อันนี้ใครอ่ะ
กับผมไหม
กับมันเลยครับอย่าไปกับมันเลย
ฮะ
พี่ผมมี อาร์ สามสองไปกับผมไหม
ใช่
ได้ยิน คิดไม่เป็นไรค่ะ
หรอ ชื่ออะไรเนี่ย
โอ้โห
เอาพี่ผมชื่อแกงส้มพี่
อ่ะผมออกรถให้คันหนึ่งอะ
อันนี้ใครอ่ะ
คนไหนครับ
ฮะ
ผู้หญิงคนนี้
จริงพี่
ไมอาชื่อไมอา
จริงครับพี่
มีอาหรือเปล่า
เขาเขาเรียกหนู
พี่
เอ้ยอย่าลืมด้วยขายพี่ด้วยนะ
พี่พี่พี่
ฮะ
ขายพี่ด้วยสามแสนห้าไง
พี่ถามเอาแบบถามตรงๆเลยอะแบบ
ถูกปะ
หืม
ถามตรงๆเลยนะ พี่คิดยังไงเนี่ย
ว่า
คิดอะไรอยู่
พี่พี่หัวแดง
พี่คิดอะไรอยู่ครับ
หัวแดงครับพี่
คิดผิด
โอ้โห พี่คิดถูกแล้วที่คิดผิดอะ
พี่พี่ รถรถที่มันแจกเริ่มต้นอ่ะ
แป๊บนึง
คิดสั้นด้วยค่ะ
ไม่ถาวรเหรอ
พี่คิดถูกแล้วที่คิดผิดอะ
ไม่รู้ครับ
คิดสั้น
รถผมหายอ่ะ
คิดสั้นอะ
รถผมยังอยู่นะสามนาที
ใช่พี่คิดสั้นถ้าพี่คิดยาวอะพี่จะไม่เลือกคนนี้
รถรถคันที่เขาแจกเริ่มต้นใช่ไหมพี่
ใช่ครับเดี๋ยวสามอ้าว
หยอกเล่น
แต่เลือกแล้วค่ะ
ฮะ
ผมผมรถผมไม่อยู่อ่ะพี่
โอ้ยอย่าไปเลือกมันเลยครับไอ้ไอ้ลูกจ้างร้านป้าติ๋มเนี่ยอย่าไปเลือกมันเลยครับไอ้สตรีเนี่ยมันชอบบิดด้วย
พี่นามิรถผมหายอ่ะ
พี่
อย่าไปเลือกมันเลยครับอย่าไปเลือกมันเลือกมันเลยครับอย่าไปเลือกมันเลยมันนิสัยไม่ค่อยดีหรอกไอ้โอ้
โอ้โห
แต่เลือกไปแล้วอะดิ
เลือกใหม่ไหมครับเลือกใหม่ไหมถ้ามีสองช้อยเนี่ยมีผมกับมันเนี่ยเลือกอะไร
เลือกเลือกเขาค่ะ
พี่
อืม
เดี๋ยวให้
ขอโทษนะ
พี่จะไปไหนอะ เฮ้ย พี่พี่พี่ พี่ ชื่ออะไร
บับเบิ้ลครับ
ฮะ
บับเบิ้ลครับบับเบิ้ล
พี่ชาย
ผมชื่อแจ็คยังไม่มีแฟน
พี่ชาย
ว่าไงครับ
ไอ้รถรถที่มันแจกเริ่มต้นอ่ะ
แปลกๆนะ
ของพี่ยังอยู่
ครับผม
แกน่ะ
ไหมอ่ะ
ไม่รู้ครับไม่รู้
Love you so much
พี่ลองดูให้ผมหน่อยดิของผมหายอ่ะ
อยู่ครับอยู่ อยู่
อ่ะ
ชื่อเจส ผมชื่อเจส
ไอ้แกว่ามึงเรียกกูพี่อะไร
ฮะ
ฮะ
พี่
ไม่ได้เรียกเพื่อนกูไปรับใคร
เมื่อวานที่ที่สะพานป่านะ
มีแฟนยัง
ฮ่าฮ่าฮ่าเฮียแหละฮ่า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 ไอ้สัตว์
กูไปรับเจเฟอร์มา กูไปรับเจเฟอร์มาไม่มีอะไรกูเจอมึงก็ทักทายไปกูผิดตรงไหนเนี่ย
ผมชื่อเจสเป็นแฟนพี่ได้ไหม
อะไร
เอ้ากูเจอมึงก็ทักทายไปไง
อะไรแล้วมึงยิ้มทำเฮียอะไรไอ้สัตว์
เอ้า กูเจอเพื่อนก็ทักทายหาเพื่อนหน่อย
เรียกกูทำไม เรียกกูทำไมเรียกกูทำไม
ผมชื่อเจสเป็นแฟนพี่ได้หรือเปล่า
ไม่มีอะไรเพื่อนก็เรียกเฉยๆเจอเพื่อนก็ไปทักทายหน่อยไง
อะไรนะ
เจอเพื่อนก็ไปทักทายหน่อยไงใช่ไหมล่ะ
เออทำไม
พี่แป๊บหนึ่งนะ
เออไม่ทำไมก็จอดถามมึงเฉยๆใช่ไม่มีอะไรหรอก
เหรอ ชัวร์เปล่า
ชัวร์เพื่อน
เอ้า
ชัวร์จะมีอะไรอะจะมีอะไรไม่มีเจอเพื่อนก็ไปหาเพื่อนหน่อย
ไม่แล้วอยู่ดีมึงจะเรียกกูเหรอ
เอาก็ บังเอิญไปเจออ่ะ
อ้าวกวนส้นตีนกูเหรอไอ้ดาบกวนตีนกูเพื่อนไอ้ดาบ
ไม่กลัว
ดาบ
ใจเย็นพี่ใจเย็นครับเนี่ย
ไม่กวนเพื่อนกูไม่กวนกูก็แวะเจอมึงก็คิดถึงเพื่อนก็เจอเพื่อนน้อย
ไอ้เป็นคนกวนตีนกูเพื่อน ดาบ อะไรกูเจอมึงแทบทุกวันเลย
ไม่แต่เมื่อวานนี้บังเอิญไงปกติกูไม่ค่อยไปร้านที่สปาเท่าไหร่ไง
ร้องบังเอิญแหม มึงมีอะไรมึงพูดมา
ไม่ไม่มีเพื่อนก็แวะไปหาเฉยๆขับมาปุ๊บตอนแรกก็เอ้ยแจ็คนี่หว่าก็แวะไปหาเฉยเพื่อนทักทายเฉยไม่มีอะไร ใช่ไหมล่ะเพื่อนกันก็จอดทักทายกันได้
อืม เนี่ยผมขาวเนี่ย
เดี๋ยวเราเพื่อนคิดมากเพื่อนคิดมากไม่มีอะไรเพื่อน
เฮ้ย สาวทักมา
ต่อไป
เฮ้ยแล้วมีคนเบอร์แปลกส่งมาว่าฟ้ารักพ่อนี่กูต้องทำตัวไงวะ
มันก็ส่งกลับไปที่แจ็คก็รักพ่อเหมือนกันครับ
เอ๊ะ ทำตัวน่าสงสัย เขาอยากให้กูฟังเพลงหรือเปล่าวะ
แล้ว เริ่มรวยยังไงสรุปรวยยังเนี่ย
กูมีในตัว
ฮัลโหลพี่
ไอ้เหี้ย
แสนหนึ่งละ
กูกูไปเดิมพันมามีแต่โปรไอ้เหี้ยโปรเต็มเลย
ใช่เหรอ
เออโปรตีหัวกูแตกไม่พักเลยหัวมองหัวบวมหมดแล้วเนี่ย
เป็นแฟนได้ไหม
ไม่เขาโปรหรือมึงกากอันนี้
อ๋อ
ผมก็โปร
โปรอะพี่
เอาไหมสิบวินกับเพื่อนกูไปไอ้ดาวกล้าปะเอาไปไอ้ดาวกล้าปะ
โปรเพลเยอร์
กล้าไหมพี่เอาไหมพี่
กูไหวหมดอะ
เอาปะว่ากูกูกูให้วิรพันธ์เอาปะ
โอ้ย มาดิ กูไม้ออกนะช่วงเนี้ยกูบอกกันนะโดนนะ
ใช่เหรอ
โดนนะกูบอกกันนะ